สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคย 9:30 นวันศุกร์ครับทาง NBT เจียดเวลาหาสุข วันนี้เรื่องที่จะคุยนี่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกท่านมากเลยครับเริ่มด้วยการถามคำถามก่อนว่า คุณผู้ชมคืออะไร หรือเราคือใครด้วยนะฮะเราคืออะไรไม่ใช่เราคือใครเราคืออะไรด้วยล่ะครับพี่ไก่ครับ
ใช่จ้ะเพราะว่าถ้าเราคือใครก็จะเรียนธรรมะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเราคืออะไรเนี่ยค่อยใกล้เข้ามาหน่อย
ครับ ฮะ ถ้าถามเราคือใครนี่บอกอ๋อคือหมายถึงเป็นคนนั้นคนนี้ทำนู่นทำนี่แต่เราคืออะไรนี่อาจจะไม่ใช่คนไปเลยไหมฮะ
มีอัตตา เราคือใครเนี่ยเป็นอัตตา
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็พยายามอธิบายว่าเราคือนั่นนี่นู่นเราคือขันธ์ห้า
ครับ
เราคือ กระบวนการทางธรรมชาติแต่มันยังมีเราโผล่มาว่าเราคือใคร
ครับ อ๋อ
มันยังมีความเป็นสมมุติอยู่
ครับ
เวลาเรียนธรรมะพี่ก็อยากที่จะเอายอดของวิชามาพูด
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะทำยังไงเราจะถึงจะได้มีความสุข
อืม
เราจะเอาธรรมะมาใช้กับชีวิตอย่างไร
ครับ
เราถึงจะได้ ประสบความสำเร็จในชีวิต
มันต่างกันแค่ไหนฮะกับการที่ตั้งคำถามว่าตัวเราคือใครกับเราคืออะไรกันแน่ฮะ
ถ้าเรา
เป็นยังไง
ตั้งคำถามว่าเราคือใคร
ครับ
พี่แอ๊ดก็จะทำอะไรเพื่อตัวเราเช่นเราอยากเป็นคนดีเราอยากเป็นคน
ครับ
มีบุญมีกุศล
ครับ
เราอยากจะได้ดีจากชีวิตการทำงานเราอยากจะมีชื่อเสียง
ครับ อ่า
อยากจะให้เป็นคนที่มีความถูกต้องถ้าเราพูดในแง่คุณงามความดี
ฟั งถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะอ้าวแล้วที่อยากมาทั้งหมดมันไม่ดีตรงไหนก็ดีไม่ใช่เหรอเป็นคนดีอยากเป็นคนทำบุญมีบุญอยากเป็นคนทำงานก็ก้าวหน้าอะไรต่างๆ
อ้าวสิ ก็พี่อยากให้อ้าวนั่นแหละพี่ถึงได้ตั้งว่าเราคืออะไร
อ้าวงั้นอ้าวกันดังๆฮะ
<laughs> พี่อยากให้อ้าวแหละพี่ถึงได้ตั้งว่าเราคืออะไร
แล้วต้องยังไงฮะต้องเป็นยังไงถึงจะ
คือถ้าเราไปสนใจในลักษณะนั้นเนี่ยเราจะ อยากดีอ่ะ
อ่า
พี่อยากจะให้ชี้ประเด็นให้ชัดเลยว่า
ครับ
ความอยากดีเนี่ยมันเป็นโลภะ
อืม
มันยังมีความเป็นอัตตาตัวตนหลงอยู่
มีความอยากแม้ว่าจะดีก็ตามแต่ก็ยังอยากที่จะดี
คือเราอยากเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแสดงว่าเรามีตัวตนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ที่พี่แอดอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้เพราะเรามีตัวตนใช่ไหม
ครับ ครับ
ทุกคนก็อยากที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข
แม้ว่าจะทำสิ่งดีต่อคนอื่นจะทำโอ้ช่วยคนอื่นพ้นทุกข์อะไรก็ตามก็ยังอยากเพื่อตัวเองเพื่อตัวตน
ใช่จ้ะแต่ถ้าเราศึกษาเข้าใจแล้วเราปฏิบัติแล้วเราเข้าใจธรรมชาติที่พี่บอกว่าอะไรเนี่ยเราคืออะไรเนี่ยพอเราเข้าใจธรรมชาติว่าอ้อเราเนี่ยมันเป็นเพียงกระบวนการทางธรรมชาตินะ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเราสมมุติกันขึ้นมาเท่านั้นนะ
ครับ
ไปศึกษาก่อนอะอย่างที่ใช้คำว่าไปศึกษาและปฏิบัตินี่แหละ
ฮะ ครับ
มันก็จะกลายเป็นว่าทำโดยที่ไม่ต้องตั้งธง
อืม
ว่าเราจะเป็นใครเราจะเป็นคนดีเราจะเป็นคน ถูกต้องเราจะเป็นผู้นำที่ถูกต้องเราจะเป็น นักธุรกิจที่ถูกต้องเราจะเป็นพิธีกรที่ถูกต้อง
ครับ อืม
เราจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เราจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีของศิษย์
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะหายไป
ครับ
แต่เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการการปฏิบัติธรรมแล้ว ความเป็นคนดีความเป็นคนที่ถูกต้องความเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเพราะเราพูดในสิ่งที่ถูกที่ควร
ครับ ครับหรือลูกที่ดีของพ่อแม่
หรือลูกที่ดีของพ่อแม่อะไรก็ตามที่เป็น หน่วยของสังคมต่างๆ
ครับ
เขาจะดีของเขาเอง
อ๋อเหรอฮะ
โดยเราเอาความเป็นเราเนี่ยทิ้งไปก็ได้
ครับ
แต่เราจะเป็นคนทำตัวไม่ผิดศีลปฏิบัติตัวถูกต้องตามครรลองครองธรรมอยู่ในสังคมได้ดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น
ครับ อืม
by product พี่ไม่อยากจะใช้ภาษาอังกฤษหรอกนะแต่ว่า
ครับ ผลพลอยได้
ผลพลอยได้เป็นผลพลอยได้ที่ได้จากการปฏิบัติ
ออกมา ครับแม้ว่าบางอย่างที่คนรณรงค์กันมากๆโลกร้อนนะต้องช่วยกันประหยัดพลังงานอะไรต่างๆหรือว่าเราจะต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะอันนี้เรื่องศีลธรรมจรรยาหรือว่าผู้บริหารบ้านเมืององค์กรหน่วยงานต่างๆต้องมี
อย่างนี้
เป็นธรรมะหรือว่าเป็นอะไรต่างๆสำหรับผู้บริหารจริยธรรมอะไรต่างๆคุณธรรมต่างๆก็จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ
พี่แอดพูดตรงนี้พี่แวะนิดเดียว
ครับ
เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเข้าใจภาพรวมของศาสนานะคะ
ครับ
อย่างขอพูดเรื่องเต๋านิดหนึ่งเต๋าเนี่ยไม่พูดเรื่องเรามีคน
ครับ
มีนักเขียนแล้วกันนะคะฝรั่ง สงสัยด้วยซ้ำว่า เล่าซูเนี่ยเป็นคนที่ภาษามันอาจจะไม่ใช่เล่าซูก็ได้เล่าอื่นก็ได้นะคะเพราะว่ามันแปลมาเป็นภาษาอังกฤษมั่ง
ครับแต่ไม่เมานะฮะ
ไม่เมา เป็นคนที่ทำให้พระพุทธเจ้า ปรินิพพานขอโทษค่ะตรัสรู้ได้ด้วยซ้ำ
ครับ
อันนี้เป็นการสงสัยเฉยๆแล้วก็เขียนไปตามเรื่องตามราว เพราะว่าเต๋าเนี่ยให้ความสำคัญของการไม่มีเรา เพราะถ้ามีเราแหลมขึ้นมาเนี่ยจะพัฒนาไม่ได้
ครับ
นะคะส่วนขงจื้อเนี่ยให้ความสำคัญของการศึกษา ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเราจะต้องมีเมื่อกี้ที่พี่อาจพูดหมดคุณธรรมจริยธรรมถ้าเราจะเป็นผู้นำ
ใช่ครับ
ที่ดีเราต้องมีอย่างนั้นงี้สองขั้วนี้มันต่างกันทีนี้พระพุทธศาสนาเนี่ยพี่ก็อยากจะยกย่องพระพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านตรัสรู้ได้เอง
ครับ
ไม่ใช่ตามที่ฝรั่งเขียนหรอกแต่ท่านให้ความสำคัญในแง่ที่ว่า คน พัฒนาได้คือไม่ถึงกับตัดความเป็นคนออกไปเลย
ครับ
เวลาท่านสอนท่านก็มีไกด์ไลน์ชัดเจน 1 2 3 4 5 มีข้อปฏิบัติชัดเจนแต่อย่างกรณีของเต๋าเนี่ยเขาไม่มีข้อปฏิบัติชัดเจน
อืม
พูดเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ philosophy อ่ะพี่แอดแปลให้พี่ปรัชญาแล้วเราก็มาแปลกันเอาเอง
ปรัชญา ครับ แต่บางทีเป็นคำที่ฟังดูแล้วสวยๆเท่ๆงงๆแล้วแต่
ใช่ คือยิ่งเด็กสมัยนี้เนี่ยยิ่งเท่จัด
ครับ
ถ้าใครไม่อ่านเต๋าใครไม่รู้จักเต๋าเชย
อืม ครับ
โดยเฉพาะคนที่อายุประมาณพี่แอด
ฮะผมรู้จักเตาสมชาย
เขาเรียกว่า เต๋าสมชาย เขาจะว่าอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมคะใครไม่เป็นเต๋าเนี่ย
ครับ
คนเหล่านั้นจะไม่เท่นัก เขาเรียกบริหารรุ่นใหม่ผู้ชายที่เก่งๆพวก engineer พวกอะไรพวกนี้เขาก็จะไปอ่านเต๋ากันนะคะก็คือปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ทำอะไรก็เต๋าหมดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณงามความดีเรื่องอะไรพี่ไม่ได้
ครับ
พูดในแง่ว่าพี่วิจารณ์สองลัทธินี้หรือสองคำสอนหรือสองศาสนาก็ได้แต่หมายความว่าถ้า เราตีประเด็นพระพุทธศาสนาออกเราจะเข้าใจเลยว่าจริงๆอ้อเอาความเป็นเราออกไปก่อนนะ
ครับ
เราคือใครเนี่ยเอาออกแต่เราคืออะไรเนี่ยต้องสนใจอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับก็ความต่างนี้ที่จะเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นอะไรกับพุทธศาสนาเป็นไงครับ
เพื่อให้เห็นว่าทางเต๋าเนี่ยทิ้งไปเลย
ครับ
นะคะ
อืม
ส่วนขงจื้อนี่ต้องคุณธรรม
ครับ
ต้องเรียนหนังสือนะคะ
ครับ
ในทางพุทธศาสนายิ่งเรียนมากยิ่งมีความจำต่างๆมากจะยิ่งมีความเป็นตัวเป็นตนยึดถือตัวตนมาก
ครับ อืม
การเป็นคนที่ยึดถือตัวตนมากเวลาเราปฏิบัติธรรมเราก็จะไปไหนไม่ได้
เพราะอะไรฮะ
เพราะเราอยากดีไง
อ๋อ
ศาสนาเนี่ยสำคัญตรงนี้นะพี่แอดถ้าเราตีประเด็นไม่ออกแล้วเราอยากจะเป็นคนดีแล้วเราก็เดินเข้าหาพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ อืม อืม
โอกาสที่จะหลงประเด็นจะง่ายมาก
แม้ว่าจะศึกษาปฏิบัติมานานแต่ยิ่งนานยิ่งมีตัวตนโดยที่เรา มีคำว่าเราอีกแล้วโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะยิ่งศึกษานานยิ่งรู้เยอะใช่ไหมคะข้อมูลมากเขาเรียกสัญญามันเยอะพอสัญญาเยอะจะกลายเป็นคนที่ใครพูดอะไรก็ผิดไปหมด
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อกลายเป็นอย่างนั้น
แม้กระทั่งสิ่งที่เราพูดเนี่ยถ้าคนที่ศึกษาธรรมะในลักษณะที่เป็นวิชาการด้วนๆอ่ะก็บอกอ้าวยายนี่พูดค้านพระพุทธเจ้าหรือเปล่าหรือพูดเป็นทำนองว่าไม่ให้เชื่อศาสนาเลยหรือเปล่าแต่พี่อยากจะใช้คำว่าไม่ใช่ไม่ให้เชื่อแต่ให้ศึกษาก่อน
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วจะตัดสินใจว่าฉันจะเป็นคนพุทธไหมฉันจะศึกษาไหมฉันจะปฏิบัติไหมเอาไว้ทีหลัง
อืม ครับ ครับ
อย่างนี้ค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงแล้ววันนี้เราจะนำเสนออะไร
ครับ
พี่ก็จะนำเสนอว่าเราคืออะไรเนี่ยเราคือขันธ์ห้าที่มันรวมตัวกันครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีความเป็นเราเข้าไปอยู่ในนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรา
ครับ ในแต่ละครั้งที่เกิดอะไรก็ตามขึ้นเงี้ยนะฮะ
คือใคร ใช่จ้ะ
ที่บอกว่าเป็นกระบวนการธรรมชาติ
ค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกิดอะไรบ้างฮะ
เราประกอบมาด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ
ครับ
แล้วก็ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งลมหายใจนี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมในความที่เรามีชีวิตอยู่
ครับ ก็ต้องมีลมหายใจ
ถึงจะมีคำว่าเราก็ต้องอธิบายแหละเพราะมันเป็นภาษาพูด
ครับ
เรามีลมหายใจอยู่มันก็ เป็นธาตุชนิดหนึ่ง ที่ประกอบกันแล้วมีวิญญาณครอง
ครับ
ก็คือมีจิตนะมาครองจึงได้มีการพูดจากันรู้เรื่องเดินได้ตัวตั้งตรงแต่ถ้าเมื่อไหร่นอนลงไปแล้วก็ไม่มีลมหายใจก็เป็นท่อนไม้
ครับ ครับ
นั่นในเรื่องของรูปส่วน ทางด้านของจิตวิญญาณคือความรู้สึกต่างๆที่ท่านเรียกว่าเวทนาสุขทุกข์ต่างๆหรือความรู้สึกเฉยๆเออๆอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
ครับ
เป็นตัวเวทนาเป็นอีกขันธ์หนึ่งขันธ์ที่สองตัวสัญญาที่เราจำได้หมายรู้ต่างๆที่เมื่อกี้เราพูดกันไปหมดว่าที่เราเกิดมาเนี่ยเราคือใครเพราะเราจำได้ไง
อืม เกิดที่ไหนประเทศอะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่
เรียนหนังสือแล้วเอามาทำมาหากินใช้ความจำทั้งนั้น
ครับ อืม
บวกกับความสุขทุกข์เวทนาต่างๆที่เป็นประสบการณ์เดิมของเรา
ครับ
ก็มาประกอบมาเป็นตัวเราขึ้นมาและเราก็คิดจะทำโน่นทำนี่มีเจตนาที่เกินกว่าความจำเป็นแค่เวทนากับสัญญาเฉยๆ
ครับ
ก็เกิดมาเป็นความปรุงแต่ง
ดีไม่ดีอย่างเงี้ย
คิดจะทำโน่นคิดจะทำนี่มีแนวความคิดขึ้นมาว่า
อ่า
ฉันควรจะทำอย่างนี้กับชีวิตนะฉันไม่ควรจะทำอย่างนี้กับชีวิตนะ
อืม อืม
ธุรกิจก็ฉันควรจะวางแผนอย่างนี้นะฉันถึงจะได้กำไรจากการทำธุรกิจเราจะต้อง
ครับ
ป้องกันอย่างนี้นะเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียทางด้านธุรกิจ
อืม
ผู้ปกครองบ้านเมืองก็จะต้องปกครองแบบนี้นะวางแผนพัฒนาบ้านเมืองขึ้นมาอย่างนี้เกิดจากการที่เรามีเจตนาในการที่จะทำอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
จิตมันเกิดการปรุงแต่ง ที่เราเรียกว่าการวางแผนเราพูดในแง่บวกแต่ที่จริงแล้วเนี่ยในทางพระพุทธศาสนามันเกิดเป็นการเพิ่มตัวตนของเรา
อืม
แล้วเราก็มีจิตไปรู้กับสิ่งเหล่านี้เกิดการดำรงชีวิตให้เคลื่อนไหวไปในแต่ละวันแต่ละวัน
ครับ
จน100 ปีอย่างนี้
ก็คือวิญญาณ
ก็คือตัววิญญาณ
ครับ
ทีนี้สิ่งเหล่านี้เมื่อมันรวมกันขึ้นเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติความเป็นตัวตนเนี่ยจะยึดติดกับความคิดดีๆ
อืม
หรือความคิดที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดีความโกรธ
ครับ
ความรู้สึกรักใคร่ชอบพอความรู้สึกอิจฉาริษยาจะเอามาเป็นของตน
ครับ
หรือการ หวงแหนตระหนี่ทีเหนียวกับเรื่องที่เราสิ่งที่เรามีหรือเรื่องที่เราคิดได้เราก็จะไม่แบ่งปันให้คนอื่น
ครับ
พวกนี้มันเป็นกิเลสทั้งนั้นที่ครอบงำเราอยู่
อืม ครับแล้วถ้าเรายังอยู่ในสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ตั้งแต่เด็กเกิดโตมาก็เป็นแบบนี้เห็นในละครคนอื่นชีวิตใครก็เป็นอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นไงต่อไปฮะ
ก็เป็นชีวิตอย่างนี้ตลอดไป
ครับ
แล้วตายไปก็เกิดใหม่ ถ้าเกิดดีเกิดเป็นคนอีกก็จะมีชีวิตอย่างเดิมก็เป็นตลอดไปก็วงเวียนชีวิต
ครับ ฮะ ก็วนเวียน สุขทุกข์
สุขทุกข์
เศร้าดีใจเสียใจอะไรไปเรื่อย
เรียกว่าวงจรอุบาท
ครับวงจรอุบาทเลย
เงี้ยคือ วงจรอุบาท
ฮะ
พี่สอนนะเวลาพี่สอน Dhamma in Action พี่จะสอนว่าวงจรอุบาท
ครับ
ถ้าเราไม่ break cycle เราก็จะอยู่ในวงจรอุบาทแม้กระทั่งความสุขพี่ก็ถือว่ามันเป็น วงจรอุบาทด้วยไม่ใช่พี่หรอกพระพุทธองค์เพราะสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันคือความทุกข์
ครับ ครับ
ทุกข์ไม่ใช่ทุกข์ในลักษณะทุกข์กายทุกข์ใจแต่เป็นเวลาเราพูดเรื่องทุกข์เนี่ยเราต้องพูดเรื่องสภาวะทุกข์
อืม
ทุกข์ในแง่ที่ว่ามันตั้งอยู่อย่างเดิมไม่ได้
ครับ
มันมีเหตุปัจจัยหรือมีสิ่งที่เบียดเบียนให้มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากความสุขมันจะเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นเช่นความสุขในการนอนอย่างเงี้ยพี่แอดจะนอนอยู่ตลอดไม่ได้20ชั่วโมงต้องลุกขึ้นมางั้น
ครับ ไม่ถึงหรอกฮะ ครับ
พี่พูดถึงอะว่า
ก็ต้องตื่นละ
20 ชั่วโมงก็ต้องลุก8ชั่วโมงนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
คือจะสุขอะไรอยู่ก็ตามมันก็สุขได้ไม่นานมันอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งอู้ตอนนั้นสุขไปเกินหลงไปแล้วก็
เวลาเราหิวอะเราทานข้าวเนี่ยอิ่มเนี่ยตอนยังไม่อิ่มเนี่ยมันมีความสุขมากใช่ไหม
โอ้ เต็มที่เลยฮะยิ่งเจออร่อยอร่อย
ถ้างั้นถ้ามันเป็นความสุขอย่างนั้นเราก็ต้องทานข้าวตลอดไปทั้งวันทั้งคืนอย่าหยุดเซ่อะไรอย่างนี้
อย่าหยุดสิ <laughs> อ่า
โอเคละมันอาจจะเป็นการพูดที่สุดโต่งแต่ท่านสอนเพื่อให้เรามองเห็นไอ้ความสุดโต่งเนี่ยบางทีมันสอนให้เราเห็นชีวิตเราได้ไงว่า
ครับ อืม ครับ
ในความเป็นจริงแล้วอ้อมันเป็นอย่างนี้เอง
อืม
มันพร้อมเหตุปัจจัยมันพร้อมของมันครั้งหนึ่ง
ครับ
มันเหมาะสมของมันในช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
มันก็ เกิดเขาเรียกอะไรล่ะกิจกรรมในการใช้ชีวิตของเราขึ้นมาในลักษณะหนึ่ง
ครับ
แต่พอเหตุปัจจัยมัน หล่นลงไปละมันหมดเหตุหมดปัจจัยแล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นแล้วก็ไปสร้างเหตุปัจจัยอันใหม่
ครับ
ที่เราบังคับได้บ้างบังคับไม่ได้บ้างอย่างนี้
อืม เราต้องเห็นอะไรฮะคืออย่างที่พูดมาขันธ์ห้าบางคนบอกอู้ขันธ์ห้าก็จำได้นะรู้มันคืออะไรท่องได้ธาตุทั้งสี่รู้มันมีมันเป็นแต่มันต้อง
พี่ไม่อยากให้จำแล้วก็ไม่อยากให้ท่องแต่อยากให้ปฏิบัติคือเราฟังแล้วเราเข้าใจเฉยๆแล้วก็ได้ยินเราพูดนะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปปฏิบัติว่าอ้อที่เขาบอกว่าเป็นกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ยมันธรรมชาติยังไง
ครับ
เช่นว่าความโกรธเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด
ครับ
เดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะนี่เริ่มเห็นละกระบวนการทางธรรมชาติที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเราว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปนะ
อ้าวแต่โกรธคนเนี้ยมันไม่เห็นหายเลยกลับบ้านก็ไปโกรธก่อนนอนก็โกรธบางทีหลับไปยังไปฝันว่าโกรธอีก
ความหนาแน่นแล้วกันนะของความโกรธ
<laughs> ฮะ
มันไม่เท่ากันในวันหนึ่งด้วยนะไม่ต้องใน10ปีหรอก
ครับ
ในวันหนึ่งเนี่ยเช้าโกรธมาก
อืม
กลางวันอาจจะไม่ได้โกรธมากเท่าเช้าเอาตอนเย็นเหตุปัจจัยพร้อมเอาโกรธมากขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปทำอะไรกับคนที่พูดไม่ดีถึงเรา
ครับ อ๋อ หรือวันนี้อย่าออกจากบ้านฝนตกโกรธอีก
โกรธมันเข้าไปอีกหรือไม่มีเหตุสาเหตุใดเลยแต่จริงๆแล้วมันในทางพระพุทธศาสนามีเหตุปัจจัยทั้งนั้นนะจ๊ะฝนตกเฉยๆก็โกรธ
อะไรเงี้ย ครับ หมายถึงว่าช่วงเวลาที่เราโกรธที่ว่ามันโกรธอยู่นานมันก็ไม่ได้โกรธตลอดเวลา
ก็เวลาหิวข้าวก็ไม่ได้โกรธ
ก็จะมีช่วง เออใช่มันต้องหาอะไรกินนะฮะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
เวลาจะอาบน้ำก็ไม่ได้โกรธ
โอ้ใช่ไม่งั้นจะไม่ถูสบู่อะไรคง
ใช่แต่ตอนอาบน้ำถูสบู่คิดถึงไอ้คนที่ทำให้เราโกรธมันโกรธไหม
ไม่ถูก อ่ะก็มีอีกอ๋อเกิดระดับเกิดระดับไปแบบนี้
เห็นไหมคะเหตุปัจจัย เพราะเราทำมาของเราเอง
ครับ
ว่าเราจะโกรธบ่อย เราทำมาของเราเองว่าเวลาเราอาบน้ำ
อืม ครับ
เราไม่อยู่กับการถูตัวเราไม่อยู่กับสบู่เราไม่อยู่กับความ อะไรทั้งสิ้นเราจะไปอยู่กับความรู้สึกนึกคิดนอกห้องน้ำ
จริงๆอาบน้ำถูสบู่นี่ก็ปฏิบัติได้ใช่ไหมคือรู้ในการถู
พี่ถึงบอกว่าถ้าอยู่ในห้องน้ำแล้วก็อยู่แต่ในห้องน้ำ
ครับ
ถูสบู่ก็อยู่กับการถูสบู่ใช่ไหมคะถ้าสบู่มันหอมอาจจะแวะว่ายี่ห้อนี้ดีแล้วฉันจะไปซื้อมาใช้ใหม่ไม่เป็นไรไม่ได้ถึงขนาดว่าติด
อ่า ครับ ครับ
งับอะไรขนาดนั้น
ก็อีกแหละต่อให้ใช้ยี่ห้อนี้ไปตลอดดูซิจะเปลี่ยนไหม
จะเปลี่ยนไหม
แต่วันหนึ่งก็อยากเปลี่ยนอยู่ดี
เปลี่ยนแน่ๆอยู่แล้วอายุขนาดนี้เนี่ยใช้มากี่ร้อยยี่ห้อแล้วล่ะใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> ครับ
เราก็จะเริ่มเห็นความจริงในห้องน้ำ
อืม
ว่าอ้าวจริงๆแล้ว นี่ไงที่ท่านสอนไงว่ากระบวนการทางธรรมชาติมันเปลี่ยนไงอย่างนี้ค่ะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาดูกระบวนการทางธรรมชาติเราก็จะเราคือใครตลอดอะ
ครับ แล้วเราจะทันไหมฮะจะทันกระบวนการทางธรรมชาติที่ว่าจะเห็นมันทันไหมฮะ
ต้องปฏิบัติต้องฝึกเจริญสติสัมปชัญญะเอาง่ายๆเวลาอยู่ในห้องน้ำนี่แหละพี่จะบอกให้ว่าขอให้อยู่แต่ในห้องน้ำ
ครับ อืม ครับ
ในห้องน้ำมันมีอะไรบ้างล่ะ ต้องมองไปสิเข้าห้องน้ำมองก่อนก็ได้มันมีอะไรมั่ง
อะไรก่อนดีฮะอ่า
แล้วแต่ความต้องการ
มองก่อนว่ามีแมงสาบจิ้งจกตุ๊กแกอะไรไหมอย่างเงี้ยนะ
แล้วแต่จริตของเราและแล้วแต่ความต้องการของร่างกาย
ครับ
บางทีพี่แอดอาจจะปวดเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
นะคะก็ไปสนใจในการที่จะเข้าห้องน้ำยังไง
ครับ
อยากจะอาบน้ำก่อน
ครับ
บาง
หรือแปรงฟันก่อน
ทีมีที่เรารู้สึกเหนียวตัวมากๆเราอยากอาบน้ำก่อน
ครับ
พี่จะใช้วิธีทำตามใจนะหรือบางทีก็ฝืนใจแล้วก็ดูการทำตามใจแล้วก็ดูการทำฝืนใจว่าเอ๊ะดูซิใจเรามัน
อืม อืม
ขัดขืนกับความรู้สึกนึกคิดหรือการตัดสินใจของตัวเราเองหรือเปล่า
อุ้ย บางท่านพอบอกดูซิ ตามใจขัดใจเอ๊ะไปดูตรงไหนอะ
แล้วแต่ไง
นึกไม่ออกอะไรเงี้ย
แล้วแต่ไงว่า
ดูอะไรเหมือนดูเหมือนคุยกับตัวเองดูตัวเองเงี้ยนะ
ดูตัวเองมันอยู่ที่การเจริญสติอะถ้าสมมุติว่าไม่เจริญเลยเนี่ยฟังแล้วจะไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าเราฝึกซะตั้งแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอเราเจริญเนี่ยเราจะรู้สึกเอ๊ะเราอาบน้ำก่อนก็ได้นี่
ครับ ครับ อืม อืม
นี่เราจะสติเขาก็จะบอกไอ้นี่ตามใจตัวเองนี่อะไรอย่างเงี้ยลองไม่ตามใจตัวเองก็ได้
อืม
ไอ้ตรงลองไม่ตามใจตัวเองเนี่ยเป็นการปรุงแต่งนะ
อ๋อ
ว่าจะลองของใหม่
ครับ
ลองขัดใจดูซิว่าอยากจะอาบน้ำก่อนแต่ฉันไม่แปรงฟันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดความรู้สึกเหล่านี้
ครับ อืม
ให้เราดู พระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนอะไรยากเย็นหรอกพี่อาร์ตให้หันกลับมาดูข้างในเราเอง
ครับ
บางคนเนี่ยจะไปหาพุทธศาสนาไกลมาก เช่นขึ้นเขาไปตีกลอง
อืม อืม
เพื่อที่จะอะไรก็ไม่ทราบ
ครับ
ตีเสียงให้มันดังสนั่นก้องโลกเพื่อที่จะให้เทวดาได้ยิน
อืม ครับ
ว่าฉันได้มาทำบุญคุณงามความดีก็มี
ครับ
บางคนก็ไปหาในป่าไปหาพระป่า ซึ่งท่านก็ไม่ได้อยากให้ญาติโยมไปหาถ้าท่านปฏิบัติธรรม
ครับ ท่านอุตส่าห์หนีเข้าป่าไปแล้วนะจะไปสงบ
ยังจะตามท่านไปอีกและยังไม่พอยังเชิญนิมนต์ท่านมาในกรุงเทพอีก
ครับ
พระป่าท่านจะอยากมาในกรุงเทพไหม
อืม
คนเคยมาถามพี่พี่ถามว่าถูกไหมครับที่ไปเชิญนิมนต์พระป่ามาที่บ้านเราในกรุงเทพพี่บอกพี่ขอไม่ตอบแต่ประเด็นของพี่คือ ท่านจะเข้ามาทำไมอ่ะ
อืม
งั้นท่านจะไปอยู่ป่าทำไมอย่างนี้
ครับ
หรือไม่ก็ไปหาใกล้ตัวตอนต้นรายการที่เราพูดเช่นฉันอยากจะเป็นคนดีฉันอยากจะเป็นคนถูกต้องฉันอยากจะเป็นผู้ปกครองที่ดีเป็นรัฐบาลที่ดีเป็นนักธุรกิจที่ดี
ฝ่ายค้านที่ดี
เป็นฝ่ายค้านที่ดีอ่ะเดี๋ยวไม่ balance เป็น
<laughs>
นักวิชาการที่ดี
ครับ
เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีอะไรก็ว่าไปนี่ก็หาใกล้ตัวเข้ามาหน่อย
ครับ
แต่ก็ยังออกนอกตัวแต่จริงๆแล้วศาสนาพุทธสอนว่า
อืม
สิ่งที่อยู่ในตัวเรา ธรรมะนี่แหละอยู่ในตัวเราเรานี่แหละคือธรรมะเราคือหนังสือเล่มใหญ่
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราไม่ค่อยจะพูดกันเท่าไหร่
อืม
มันก็จะเกิดพิธีกรรมต่างๆเช่นการไปทำบุญ
อืม ครับ
เข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษาเอาบุญสักหน่อยอันนี้ไม่ใช่บุญนะคะเป็นอกุศลด้วยซ้
ครับ อืม อันไหนฮะ
ำงดเหล้าเข้าพรรษาเวลาตัดสินใจว่าเราจะ
ครับ
ไม่ดื่มเหล้า3 เดือนเนี่ยเพราะเราอยากเป็นคนดีไอ้ตรงอยากเป็นคนดีนี่เป็นอกุศลด้วยซ้ำและท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ต้องมาเถียงนะว่า
อืม อื ม
เป็นกุศลฉันทะพี่พูดบ่อยนะตรงนี้ไม่กุศลฉันทะละเป็นมานะเป็นอยากดีแหละอยากเทียบกับคนอื่นและฉันดีขึ้นหรือเทียบกับตัวเองว่าฉันเป็นคนดีขึ้นเป็นมานะ
อืม ครับ อืม อ๋อ มีเปรียบเทียบ
มานะเนี่ยไม่ว่าจะเทียบว่าเราดีกว่าหรือเราต่ำกว่าหรือเราเสมอกับคนอื่น
ครับ ครับ
หรือเราจะเป็นอะไรก็ตามเมื่อไหร่มีการเปรียบเทียบ
อืม
ท่านถือเป็นอกุศลทั้งสิ้น
โอ้แล้วคนก็จะมีอย่างนี้ตลอดเวลานะฮะ
ก็เพราะมันมีคำว่าเราไง
ครับ
พอมีคำว่าเราคนก็จะมีอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม
เพราะเรายังคน
ครับ
แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราฝึกเพื่อที่จะเห็นว่าไอ้เราหรือไอ้คนเนี่ยมันเป็นแค่เหตุปัจจัยพร้อมครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
มันก็คิดแบบนี้พร้อมอีกอย่างหนึ่งก็คิดอีกอย่างหนึ่ง
อืม ซึ่งที่พูดมานี่คิดเองไม่ได้จะไม่เห็นแต่ว่าต้องเกิดจากการปฏิบัติคือมีสติรู้ตัวไปเรื่อย
พี่พูดเสมอไงว่าเราอะชี้ประเด็นได้
ครับ
แต่ว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจหรือไม่เนี่ยต้องไปปฏิบัติ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปฏิบัติการชี้ประเด็นของเราจะไร้ผล
ครับ
ฟังแล้วมันก็เพลินๆน่ะเหมือนฟังนกแก้วนกขุนทองไปเอ๊ะเดี๋ยวตอนวันศุกร์เช้ารายการยายคนนี้มาสองอีตาสองคน ยายสองคนยายหนึ่งคนตาหนึ่งคนพูดกันเนี่ยมันจะต้อง มีคำพูดอะไรที่เจ๋งๆอะแล้วก็บอกมันจริงๆเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วพี่เนี่ยจะสนับสนุนให้ไปปฏิบัติ เราเป็นผู้ชี้ประเด็น
ครับ
คือชี้ทางแล้วก็ฟังเราเป็นองค์ประกอบในการปฏิบัติแล้วเวลาไปปฏิบัติท่านผู้ชมก็จะได้ไม่
อืม ครับ
อยากได้มากเช่นโอ้ยตายแล้วฉันปฏิบัติมา สมมุติว่า7 วันวันที่5ฉันยังไม่สงบเลย
อืม
นี่จะต้องเกิดอะไรผิดพลาดแน่ในชีวิตที่ผิดพลาดนะคือความคิดและเราเชื่อมันว่าต้องสงบ
อ๋อตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นที่เก็บกระเป๋าไปนะมันผิดตั้งแต่เก็บกระเป๋า
บางคนใช่ฮะตั้งแต่เก็บกระเป๋าตั้งใจเลยว่าจะไปสงบ
ใช่จ้ะนั่นแหละผิดไง
ฉะนั้นพอมันไม่สงบมันก็โอ้โหมันกระวนกระวายมันอยู่ไม่ได้
ความคาดหวังไงจ๊ะ
อืม
ว่าจะเป็นคนดีเราอยากเป็นคนดีเราอยากสงบที่พี่บอกเราพี่ถึงไม่ตั้งว่าเราคือใคร
ครับ ครับ
แต่เราคืออะไรเนี่ยมันสื่อความหมายได้มากกว่า
อืม
เราคือกิเลสเราคือความอยากเราคืออยากดีเราคืออยากเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราตอนนี้อ่ะนี่คือเราคือใคร
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราคืออะไรเนี่ยก็คือเหตุปัจจัยที่พร้อมครั้งหนึ่งและมีความเป็น เราเข้าไปแล้วเรามองเห็นมันว่าความเป็นเราเข้าไปเนี่ยมันแหลมหรือโผล่มาหรือเกินมา
ครับ
เมื่อเราเห็นว่ามันเกินมาเมื่อไหร่เราจะรู้ทันทีว่าอ่ะนี่เรากำลังปฏิบัติค้านกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน
ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี่นะครับจะเกิดขึ้นได้เมื่อท่านปฏิบัติแล้วก็มีสติรู้ตัวเท่านั้นเลยนะฮะ
เท่านั้นไม่มีอย่างอื่น
มาคิด มาอ่านมาอะไรก็ได้ศึกษาแต่ว่าจะไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นด้วยตัวเอง
ใช่จ้ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องอ่าน
ครับ
สิ่งที่เป็นปรัชญาต่างๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เออใช่อุ้ยถูกอุ้ยมันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแต่เราก็จะเป็นเราอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้คุยแป๊บเดียวให้เวลาหมดแล้วครับ
ค่ะ
รู้แล้วว่าเราคืออะไร
พี่ได้ยินแล้วดูทำท่าพี่อาจจะสรุป
ครับ
ค่ะ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่สามารถมาปฏิบัติได้ที่ Benz Thonglor จัดปฏิบัติในวันอาทิตย์นะครับ1เดือนจะมี2ครั้งแต่เป็นอาทิตย์ไหนของเดือนวันที่เท่าไหร่สักโทรศัพท์สอบถามนิดนึงรวมถึงสำรองที่นั่งด้วย 027148888 แล้วก็มีเว็บไซต์ครับที่คุณผู้ชมจะเข้าไปฟังย้อนหลังรายการของเราหรือว่าจะเสนอแนะอะไรต่างๆที่ www.jiadwelahasuk.com ครับมีอะไรปิดท้ายให้กับเราคืออะไรไหมฮะ
พี่ไม่มีอะไรปิดท้ายหรอกส่วนมากแล้วพี่ก็จะเตือนเท่านั้นเองว่าแต่วันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นสาระสำคัญมากเราคือใครกับเราคืออะไรเนี่ยให้ท่านผู้ชมลองไปนั่งตรองดีๆ
ครับ ครับ
ในสิ่งที่เรานำเสนอเพราะเว็บไซต์ก็มีหรือไม่โทรเข้ามาขอตัว VCD ไปดู
ครับ
ซ้ำก็ได้นะคะ แต่เป็นประเด็นสำคัญถ้าเราแยกประเด็นเราคืออะไรกับเราคือใครไม่ออกเนี่ยเราจะทำบุญเพราะว่าหวังผลว่าเราจะได้รับผลดีจากการทำบุญและจะผิดเป้าของพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต
อ่ะวันนี้ลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนสัปดาห์หน้ามาเลือกข้างกันฮะคุณผู้ชมอยู่ข้างไหน เอ๊ะข้างอะไรนี่เธอจะให้ฉันเลือกสีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเลือกว่าเชียร์ฝ่ายไหน รอฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรแต่วันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ